สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดซุผู้ซุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายกิน Channel มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมากินตำสไบนางหมึกกระดองแซ่บๆจ้าพร้อมกับผักมากมายมีทั้งผัก ผักสลัด ผักกาด แตงกวา แล้วก็พริกหวานจ้าพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้าพี่น้อง ก่อนอื่นเราก็สิคือเก่าคือแบบเดิมของเรา อุ้ยแช่ไว้จนเป็นวุ้นนะพี่น้อง แช่ไว้โดนหลายเป็นวุ้น อื้อหือ ของแซ่บๆน้ำซ่าๆมันคู่กันอีหลีมาแล้วพี่น้อง นี่ สไบนางกรึบๆเลยพี่น้อง ซดน้ำนัวก่อนพี่น้อง เผ็ดเซ็ดแซ่บแซ่บกรอบกรอบ แซ่บหลายคัก คำใหญ่ใหญ่เลยพี่น้อง อื้อหือ น้ำนี่นัวคัก น้ำ น้ำตำ เทิงแซ่บเทิงนัว กินกับผักกรอบกรอบนำสะไม เอ้ย สไบนางนี่ก็กรึบกรึบ คำใหญ่ๆเลยนะพี่น้อง ไม่ค่อยสิสะใจ อื้อหือ สะใจคัก กรึบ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 นะ อื้อหือ สุดยอด ยกนิ้วให้เลยเมนูนี้ แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้อง น้ำนี่นัวขนาด นัวคัก แซ่บแซ่บพี่น้อง เมนูนี้พี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า อ่ะ ซดน้ำนัว ถ้าพี่น้องอยากให้เฮ็ดเมนูหยัง อยากให้กินหยัง เมนูต่อไปเด้อพี่น้อง คอมเมนต์เข้ามาได้เลย คันชอบก็กดไลก์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ ฝากกด Subscribe ให้กับช่องสายกิน Channel นำแหน่เด้อจ้า